สวัสดีครับวันนี้เราก็ ดูครับ กล้วยเต็มคันรถเลยครับวันนี้ ประมาณ ตันหนึ่งครับมาไกลครับกล้วยนี้ครับ
ตลาดไทยครับ
ตลาดไทยครับ ขอบคุณพี่นุครับนี่ครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ
สวัสดีครับ
เอ่อช่อง YouTube
ว วาย ยู Channel นะครับผม
ว าย ยู Channel นะครับวันนี้ก็เอา
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ
เอากล้วยนะครับมาฝากนะครับแล้วก็มาเที่ยวเล่นหมู่บ้านช้าง
มาเที่ยวเล่นหมู่บ้านช้างครับผม
วันนี้อยากทำอะไรบ้าง
แต่ขี่ช้างอยู่ในช้างเต็มที่เลย
เต็มที่เลยใช่ไหมเต็มที่เลยวันนี้ผมให้ แกะโซ่เองเลย
เฮ้ย
อ่า
หาเรื่องแล้วพี่
โอ้ ควานช้างตัวนี้อือว้า
แหลมมากเลย
ไป
ฮะ
ไปขี่ช้าง
โอ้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 เออแล่แล่แล่
นู้นไปก่อน ว้าวคนได้ยังไง งาไม่เอาไม่เอา อันตรายแล้วอย่าง
นู่นไปกองกับพ่อเองไหม
อุ้ยดีใจมาขนาดนั้น
เฮา
งาไม่เอาไม่เอานะไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
นี่ก็เอากล้วยมาฝาก อ่า แม่พลอยป้าแก้วแล้วก็จักรีแล้วก็ เอ่อทองคำนะครับวันนี้ อิ่มแน่นอนเลยวันนี้ แต่ พ่อทองคำนี้ออกมาไม่ได้ครับต้องโยนใส่อย่างเดียว จักรีก็ออกมาได้ป้าแก้วก็ ไม่อยากแกะครับ ไม่มีใครขี่ ไม่มีใครขี่ครับ
อันตราย
<coughs> ก็แล้วแต่บางเชือก
บางเชือกช้างแต่ละเชือกนิสัยจะไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับพบกับช่องวายู Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ ลายพลอยนะครับผมหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่คนดัง
ใช่ครับ
เจ็บปิดเลย
คนดังช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง <laughs> ลั่นทุ่งจริงนะ
ลั่นทุ่งจริง
สามสังกไทย
พ่อพ่อเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว
เอ่อ
เป็นเอี่ยวลั่นถนน
เดี่ยวลั่นถนนลั่นถนนไทยช่วงนี้สามชาเยอะมากเลยพี่
ใช่ครับสามชาเยอะ
สมัยก่อนนี่สมัยก่อนนี่ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะไอ้ไอ้ที่ตีตีตีเนี่ยทุกวันนี้โอ้โหพี่ไม่ได้ขายแต่แล้ว
ใช่ครับ นี่ หิวแล้ว
ดังมากเลย
หิวหิวอีกแล้วหิวอีกแล้ว
หิวบ่อยมากเลย โอ้โหได้พลอย
สามช่องได้ช่องอะไรมั่งเนี่ย
ได้พลอยขอนะครับ อะไร
วันนี้เดี๋ยวจะพาขี่รอบหมู่บ้านเลยวันนี้
ต้องพาพาพาไปไหว้ครูประกรรม
พา
ขี่ไปศูนย์
ด้วย
ขี่ไปศูนย์ก่อน
ไปศูนย์ก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียน
แล้วก็
ก็คืออยู่ตรงข้างหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมที่ที่
ใช่ครับใช่อยู่ตรง คูปกรรมนั่นแหละ
โอ้นี่ไง
ไม่ต้องไปทางบ้านดาวลงคนได้กลัวมัน
อันนี้คือเขาขี่ไป
อันนี้คือขี่ออกกำลังกายครับ
อ๋อคือเหมือนให้เขาเดิน
ใช่ ขี่ออกกำลังกาย ก็เมื่อเช้าก็จักรีก็เดินออกแล้ว
เดินไปแล้วก็จะมองช้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ช่างเดียวเดี๋ยวพา ดูเขาไปเที่ยวไปโรงเรียนด้วยนะ
ฮะ
ไปโรงเรียนครูประกรรมไปศูนย์แล้วก็ขี่
ตัวใหญ่ ตัวเล็กๆนะครับทุกคน ตัวนู้นก็อยู่น่าจะไม่ได้ไม่ได้ ต้องให้เขาเดิน
ต้องอาบน้ำก่อน
อาบน้ำแต่งตัวสวย
อาบน้ำแต่งตัว น้ำก็ยังไม่ได้กินเลย
เขาผัดตรงนี้มันไม่ทำ
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเฮ้ยอาบน้ำรอยเต้ยก่อน
เออ
อาบน้ำเดี๋ยวมันเล่นดินอีก ขี้เกียจอาบอีกรอบ จ้าสวยก่อนเร็ว จ้าเร็ว จ้าสวย จ้าสวยเร็ว
อืม
ใครอยากได้ขี้ช้างก็มาเอาได้นะครับให้ฟรี เอารถ
คนมาส่งเอารถมาใส่เอง
เอารถมาใส่เองครับแต่ถ้ามีถามว่ามีรถตักไม่มีเนาะ
มี
มีรถตักให้
แต่ต้องคุณ
คุณต้องเอารถมาเอง มา เอาไปใส่สวนป่ายงป่ายางก็ได้ครับ ใคร มี
สวนผลไม้อะไรเนี่ยเขาก็
สวนผลไม้หรืออะไรก็ได้เรา
ถ้าถ้าจะให้ดีคืออ่าบางสวนเขาเอาไปแล้วเขาไปเผาเผาเสร็จแล้วเป็นถ่านแล้วเขาก็เอาไปโรยของเขา
ให้มันเป็นผง นั่นแหละ
เอา
ใครอยากได้ ขี้ช้าง นึกว่าแต่ไอ้นั่นจะหลุด นี่ก็ จะเอา แม่พลอยออกก่อนพี่จักรีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องใส่แยงครับ เดี๋ยว
แต่แยงคือไปแยงไปแยง
ก็ใส่
อ๋อไอ
ใช่ครับ
ที่นั่ง
ที่นั่ง แต่ผมจะขี่ตัวเล็กเดินตาม วันนี้จะพาพี่นุไปเที่ยวนะครับ
เป็นควานหนึ่งวันครับนี่
เป็นควานหนึ่งวัน
นี่
มีขอแล้ว
มีขอแล้วเราเป็นควานหนึ่งวันวันนี้
เอาไปอาบน้ำเลยไหมอ่ะ
ไหนๆเดินทางมาจากพื้นที่
นั่นน่ะไปอาบน้ำให้ช้างเลยเอา
เต็มที่เลยครับผมวันนี้
อาบน้ำให้ช้าง
ไปทุกคนอาบน้ำกัน
แจ๊บแล้วนี่ แจ๊บ ลูกแจ๊บ แจ๊บแล้วนี่ เออ เออ แจ๊บแล้ว
อันนี้ฉีดแล้วปกติมันล้างรถ
เราก็เอาของมานี่ก่อนก็ได้
ตัวนี้ไม่ไม่ต้องอันนี้เลยครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเลยครับ
อันนี้คือทำอะไรครับตด
ฉีดเลยฉีด
เลยอาบน้ำ
ล้างเหมือน
ไม่เมื่อกี้คือตดใช่ไหม
ครับผม
ในเปรงอ่ะ
อาบน้ำอาบน้ำ
ฉีดให้ออกให้สะอาดในเปรงอ่ะ
ควานช้างหนึ่งวันนะครับผมวันนี้ ที่มันเป็นแผลนี่คือเป็นอะไรพี่
ไอ้ถูต้นไม้นะครับ
อ๋อ
เวลาเขาคันเขาถูต้นไม้นี่ครับ
นึกว่ายุง นึกว่ายุงกัด
ไม่ เขาถูไม่ไอ
โอ้โห
ไม่มีน้ำ
แปลงแหลมขนาดนี้เลย
ใช่ต้องใช้ตัวนั้นเลยครับไม่งั้นไม่สะอาด
ทำให้เจ็บใช่ไหมพี่
ไม่
ไม่ไม่ครับเขายิ่งชอบ
คัน
ใช่ครับ
นั่นเห็นไหม
ก็เหมือนเราเกา
พอพอถูเสร็จแล้วเห็นไหมดู
ถูแบบ
นอนนอนได้ถูแบบสบายมากเลย
คือ ถูถ้าถูเรานี่คือเลือดออกเลยนะพี่
ใช่ครับใช่
ช้างหนังเขาหนาประมาณนี้แหละ
อืม
นั่นน่ะ
เนี่ย
หนาเท่านั่นแหละ
หนังหนังช้างหนาอย่างนี้แหละ
อืม อันนี้คือหนังอ่าด้านนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คิดถึงตอน เชียงใหม่เลยอาบน้ำช้าง
อันนี้ไม่ใช่เชียงใหม่
อันนี้สุรินทร์ครับผม
ว้า เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อันนี้คือ
สามชาติเลยครับ
สามชาติ
สามชาติร้อย <laughs>
อันนี้คือเขาไปไหนพี่
ไป
ไปงานวันเกิด
งานวันเกิดน้องดำ
อุ้ย จริงๆอยากบอกท่านผู้ชมนะครับที่ผมมาวันนี้ก็คือ ผมอ่าวันเกิดผมวันที่เจ็ดนะก็เลยแบบเรา ซื้อกล้วยมาให้นะครับผมวันนี้
ถูให้สะอาดเลย
ช่องวายูชาแนลสดวายูชาแนล
เดี๋ยวงานขึ้นบ้านใหม่อุบลเจอกันนะครับทุกคน
อือหือ
อุ้ย
สามเชือกไปเลย
ถามเชือก
อือ
แม่ว่าสี่สี่ดีกว่า
สี่เหรอแม่
เป็นคู่ครับ
เป็นคู่
อ่ะคุณแม่จัดใจครับผม
เดี๋ยวผมจะเอาตัวงาไปให้ด้วย
พอดีตัวงาหยุดตกมันพอดีเลย
ขึ้นบ้านใหม่
เอา ตอนนี้หนู
ประมาณมกรา
เออ
พอดีเลยช้างด้วยรถแห่ผมด้วยอู้ครบชุดเลย
จัดไปพี่
ครบชุดเลยนะช้าง
ครบชุดเลยครับ
ที่ไปเลย
ช้างรถ
ทั้งช้างทั้งรถไปจัดให้เต็มทุกอย่างเลย
รถเออ วันนี้หนูมาขี่ตัวเมียเดี๋ยวงานขึ้นบ้านใหม่หนูจะให้ขี่ตัวงา
โอ
อื้ม
เพราะว่าตัวงานตอนนี้ไหล
เข้าไม่ได้น้ำมันไหล
หัวถูออกหมดเลยตรงตรงกลางๆอ่ะ
นี่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> น่ะคัน คัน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 
มาเจ็บลงมาเอ้า
คัน
สนุกอ่ะ
คันสนุกมากเลยให้เกาแบบ
คนก็สนุกช้างก็สนุกแล้วตอนนี้
หมดยังข้างบน
หมดแล้ว
นี่ข้างหน้าน่ะเอาออกให้หมดเลยนั่นแหละ
ก็ไป ถ้าเป็นหลัก
อาบแล้วก็อย่าเดินดินเด้อ
อาบแล้วก็ต้องไปใส่แยงเลยครับ
ต้องใส่แยงไว้เลยถ้าไม่ใส่แยงเขาจะ
ใช่
หันหน้ามานี่
เล่นดิน หันหน้ามาขัดหันหน้าสวยก่อน
หันหน้ามา อ่า
ขัดหน้าสวย
เอา
เออ
อ่า
นอนลงเลยลูกนอนลงโคม
นอนเร็วเจ็บลงเจ็บลง
นอนลงดีๆ
เจ็บลงเร็ว
แจ๊บแจ๊บ
ไม่นอนละ
แจ๊บนี่คือ
ให้มันนอน เรียบเลย
อ๋อ
ตอนนี้เราได้ควานใหม่นะคะ มาไกลด้วยนะคะมาจากกรุงเทพนะคะเหมากล้วยมาให้น้องช้าง
มาไกลครับวันนี้มาไกล
หนึ่งคันรถ
หนึ่งคันรถนะคะวันนี้
ประมาณสิบตันได้ครับ ขอให้
ก็เหรอพี่
พี่นุนะครับกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับทำอะไรคิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา
เอออยู่เขาก็
ขอให้ทำกิจการใหญ่ๆเหมือนเหมือนช้างนี่แหละ
เนาะ
นี่แหละครับ
ถ้ากิจการใหญ่ๆเหมือนช้างน้องช้างก็ได้อิ่มด้วย
เออเขาก็น่ารักดีนะเขาเหมือนแบบ
ใช่ครับ
น้องช้าง แล้วแล้วแล้ว
ย่อย่อเฮ้ยโย
แล้วเขา เขาไอ้นี่
โยนะ
ฉีดเลยครับ
ด้วยนะ แปลกด้วยนะแหวนวงเนี้ยนะอยู่กับแม่อะนานแล้วนะไม่มีใครใส่ได้อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋ออู้แต่พอผมมาถึงปุ๊บเสียบได้เลย
ใช่ ใส่ได้เลยอ่ะพอดีมาก
เหมือนรอ
ถอยมาถอยถอย ถอยมาถอยถอยมา
อาบน้ำไม่เสร็จก่อนเดี๋ยวพาไปกินกล้วยต่อกล้วยยังไม่
เบนมาเบนมาเบน เบนมาเร็ว เบนมาเบนมาเบน เบนมา เออ มามา ถูหัวเร็วถูหัวถูเอาถู ถูหัวเอาถู ถูเร็วถูพี่ไม่ฉีดตรงต้นไม้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ไม่ฉีดตรงต้นไม้ตรงที่เขาถูอ่ะ นั่นแหละฉีดเลยฉีดตรงตรงต้นไม้อ่ะ ฉีดเลยตรงที่เขาถูอ่ะตรงหูนั่นตรงต้นไม้เลยนั่นแหละใช่
อ๋อเหมือนว่าเขาก็ถูของเขา
ใช่เขาถูของเขาเอง
พูดทำไมมันจะหัก
ไม่หักครับไม่หัก
ถูทุกวันจนแบบ
พี่พี่พี่ฉีดตรงที่เขาถูนั่นแหละตรงนั้นแหละให้มันลื่น
อ๋อ
อันนี้คือคือว่าถ้าเราขี้เกียจเราก็จะให้เขาถูเอง
อ๋อ
ไม่ต้องเปลืองแรง
เป็นการใช้แรงงานไปอีกอย่างได้นะครับทุกคน
ใช่ หมุนมาหมุนอ่ะเออหมุนหมุนอ่ะถูอ่ะถูอ่ะ
ผมเขาทุก
เออถูอ่ะ
คือแบบต้นไม้จากดีๆนะครับทุกคนดูดิ
แต่ก่อนก็ต้นดี